สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรีสรุปข่าวเด่นเดือนมกราคม 2565 1 มกราคมที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำข้าราชการประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ 4 มกราคมที่ห้องประชุม1ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีนายณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณประธานคณะกรรมาธิการการแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตเกษตรกรรมสภาผู้แทนราษฎรได้นำคณะลงพื้นที่รับทราบปัญหาราคาผลไม้และแนวทางแก้ไขปัญหาการส่งออกผลไม้ไทยไปยังต่างประเทศ 6 มกราคมที่ห้องประชุม1ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานมอบสิ่งของพระราชทานและเงินพระราชทานจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระราชูปถัมภ์ให้แก่ทายาทครอบครัวผู้เสียชีวิตจากกรณีถูกช้างป่าทำร้ายจำนวน2ครอบครัว 6 มกราคมที่ห้องประชุมบุษราคำองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานผู้บริหารปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมมอบรางวัลประกาศกิตติบัตรการประเมินประสิทธิภาพองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปี 2564 10 มกราคมที่วัดบางชันหมู่ที่ 2 ตำบลบางชันอำเภอขลุงนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนางสุนิชาทองแย้มนายกเหล่ากาชาดและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดจันทบุรีนำคณะหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีลงพื้นที่เยี่ยมชาวประมงพื้นบ้านหมู่บ้านไร้แผ่นดินพร้อมมอบทุนและอุปกรณ์การศึกษาแก่นักเรียนตามโครงการกาชาดปันน้ำใจห่วงใยนักเรียนในถิ่นทุรกันดาร 14 มกราคมที่ศูนย์อัญมณีและเครื่องประดับจังหวัดจันทบุรีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนายกสมาคมผู้ค้าอัญมณีและเครื่องประดับผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการและผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติได้ร่วมแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลนานาชาติพลอยและเครื่องประดับจันทบุรี 17 มกราคมที่ห้องประชุม1ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นตัวแทนนำหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมพิธีวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช 18 มกราคมที่ห้องประชุม1ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำตัวแทนหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการตำรวจพลเรือนผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมพิธีวันยุทธหัตถี 18 มกราคมที่ตลาดพลิ้วนายนครบุตรดีวงศ์พาณิชย์จังหวัดจันทบุรีนำเจ้าหน้าที่ออกอำนวยความสะดวกร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการแก้หมูแพงเปิดจำหน่ายหมูเนื้อแดงในราคาควบคุมลดผลกระทบค่าครองชีพประชาชนในจังหวัดจันทบุรีตามนโยบายของรัฐบาล 20 มกราคมที่ห้องโถงชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานอัญเชิญถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มอบให้นายณัฐวัฒน์เรืองชัยโชค นายกเทศมนตรีตำบลพลับพลานารายณ์เพื่อมอบให้แก่ผู้ชนะการแข่งขันฟุตซอลพลับพลานารายณ์ครับ ครั้งที่ 1 21 มกราคม ที่ร้าน VC Meat นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยปศุสัตว์จังหวัดจันทบุรีพาณิชย์จังหวัดเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองลงพื้นที่ตรวจร้านจำหน่ายเนื้อสุกรชำแหละและห้องเย็นในพื้นที่เพื่อป้องกันการกักตุนเนื้อสุกรกำกับดูแลร้านค้าเนื้อสุกรชำแหละให้ติดป้ายราคาสินค้า 24 มกราคม สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดจันทบุรีนำโดยนายชาติชายยิ้มเครือปศุสัตว์จังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยสำนักงานพาณิชย์และด่านกักกันสัตว์ลงพื้นที่ตรวจห้างขนาดใหญ่ในจังหวัดจันทบุรีจำนวน 4 แห่งโดยเฉพาะในส่วนของเย็นและตรวจเอกสารการสต็อกสินค้ารวมทั้งแหล่งที่มาของเนื้อสุกรชำแหละ 24 มกราคมที่ห้องรับรองชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานพิธีมอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2565